สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแบบยิ่งไงเลยอาโมงกลัวได้หนิพี่น้องเที่ยงทีเขาเที่ยงน่ะล่ะเหยียบที่เทียเท่ยงน่ะล่ะ วันนี้มาไปเล่นเนี่ยฝนมาแล้วแก่าสักขาไปแกชี้ไปตากไซละมันเนี่ยเพื่อนสีเฮ็ดยังหรอบู้ว้อแมนแมนเพื่อนสีแกงน้อไห่พี่น้อง เดี๋ยวเล่าสิแกงน้อไใม่เราเตรียมของก่นอนเด้อโอ้ฝนดยิ่งเสียงว่าเราเตรียมของก่อนนี่น้องใหม่นอไม่ต้มแล้วน้อไม่ต้มแล้วแขกแกงใส่กับเห็ดมีทั้งเห็ดขอนเห็ดเปี๊ยง เนี่ยใครประอู้งความว้าว,วใหญเล่าเตียมขวางกันพี่น้องฝนมันตกแห้งฝไดนยี่นะมาพี่น้องพ้่ว่าเตียมของแล้วแล้วอ่ะแต่นี่เราใม่มต้มเนาะครับผมเราใหม่ต้มบังเอือนี่ลูกโดดพร้อมพักขา,าครับผมชะอมแหละพระอีตูตะไครครับผมเฮ็ด มีเห็ดเฟี้ยงกระไรเห็ดเออ่เห็ดขอนขาวครับผมนะส่วนนี้เป็นเขาเขามาเขาเบียเขาที่เข้าสีหนึ่งแล้วเขามาไว้นึ่งไหมเขาก็เอาออกแบ่งไว้จะถัวยหน่อยนึงหน้าตําอันนี้ยานางนี่น้ำยานางแค,แค่ว่าอยอง หรือคั้นเอาอบานเท่าเอิญมันยองแล้วเนะเา,าะนี่เขาก็มาละล่ครับข้าวเบียร์ข้าวเบียร์ถ้าผู้ใดบ่ได้มาเขาหรือบ่ได้นั่นกะเอาแป้งข้าวเหนียวก็ได้แม่นว่าแม่แป้งข้าวเหนียวเอาแป้งข้าวเหนียวก็ได้ครับผมแป้งแป้งสำเร็จรูปอะแป้งข้าวเหนียวมันสิเพิ่มความ ข้ามเหนียวข้วามเค็มข้น่ะ่ะเขาก็มาตำบกักพริกใส่ใส่พริก,รกตกามความเหมาะสมครับผมพอเนื้อใหม่มันมีรสเผ็ดอยู่แล้ว อใอยตะไคร้ใสครับผมตะไคร้เพิ่มความหอมเอาหน่อไม้ลงเลย่อไมเขาต้่มจืดแล้วเด้อพี่น้องฝนเพึ่งตกไปเดี๋ยวแต่น่อยก็ไปหาหมอ ไปกายยาพครับผมแค่ว่าก็เลยกสีแกงแกงหน่อไม้ไปกินเทียงไปกินเทียงกินแรลงก็ได้่อ,อนป่ขนาดฝนตกยังเอาเจ้าจิไปปากตาาใจ่หรอมักไหมโอ้ย สักผ้าห่มผ้ายังก็มีหอดมองตาคี่น,น,น้องฝนตกตอนนั้นมันแดดเนาะอืออ่ะเนี้ยเจะคือบอกเห็ดใสด่รถเนี่ยเห็ดมันกระชุกหนักเลยเจี๋ยเห็ดจะน้อยตอนหผมเยอะใส่เลยมั้ยเยอดแล้วโอ้ถามแต่นางแค่ว่าใส่เนาะใหม่ใส่บิกอื้อลงไปแล้วนี่ ครับผมเพาราะว่าบกือมันสุกยากข<ม>คนๆเข่าเบียร์มันสิติดเดี๋ยวมันสิติดกลดน้ำเข่าเบียร์น้ำยานังหอมมากใส่เห็ดขอนใส่เห็ดขอนเห็ดเห,เห็ดเฟียง,งเห็ดฟางแกงเห็ดหรือแกงหน่อไม้โอ้มีหอดลูกโดดพ่วงเนี่ย สีขาวนึ่งว่าหน่อไม้นะเนี่ยเจอลูกโดดลงไปละเออะให้ฟักให้บักือกับเห็ดสูกนพี่นองยังมาปรุงรสอะจังใส่พักขากับพักอีตูสุดถ่ายครับผมปิด้าไว้ครับ,รบอะ,อะเดี๋ยวจะมาเมืองกัดอาจสิจืนเนี่ยด้วยฝนตกลงไปครับผม บรรยากาศบ้านทุ่งแยงน่อนไม้เซ็บๆกินกันตอนเที่ยงครับผมแต่ว่าแต่หน่อยสิโบริยูกินน้ำเพราะว่าสิไปหาหมอไปกายภาพก่อนอเดี๋ยวจะมาปรุงแป๊บนึงว้าวเดือดบุบเลยพี่น้องได้ที่แล้วได้ที่แล้วแค่ว่ากะใส่ปลาไปนุ่นๆเลยครับผมสามทับพี่ ถือว่าเม่ไปใส่ผงนัวไปเคืองซ่อนครับผมแล้วกะ็คนโคเลโคเลครับสูตรแพร้ว่านี่ตรงคนครับผมคนเพื่อย,ยังเพื่อบ่ให้เขาเบียติดมาถึงเพื่อมาค้นพี่หน่อยเพื่อนเพื่อนเมักคนเรายังมงางทานใส่ผักเด้อเห็นไหมอ๋อกิน แปดบาทเกา้าบาทเลยหอมมากหอมมากกินตอนเที่ยงเนี่ยจับน้าขึ้นบ้าไม่ๆนี่พี่น้องอเ,เอาใส่ผักลงไปตัวนะ่ะใส่ผักขากับผักอีตูหอมหอมมิดแก๊สครับผมเรียบร้อยเวลรกูด really สุดยอดครับ อเอาเดี๋ยวจงไปกินกับแพ่าด้วยครับเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ติดตามและเป็นกำลังใจสวัสดีครับ